ใหญ่ อุ้ย ดอกน้อย ป๊าดขา
อืม
หูยอวบมาก
เอโนพาเลาะพาลุยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็มาพบกันในวันที่ 6 กันยา 2567 ค่ะ วันนี้ก็พากันมาที่ป่าบ้านคนาโซนเส้นหลังโรงเรียนเนาะ
จ้ะ
จะหมานไม่หมานก็รอลุ้นกันสักอีกดีกว่าป่ะ
ไปเลยจ้า
มาจ้ะ สองดอกแรกแหกหมานของวันนี้
งามจ้ะ
อีพ่ออีแม่คือใหญ่อุ้ยคือใหญ่แท้
เฮ็ดอีหยัง
เห็ดอีหยัง ป้าไม่เคยเก็บเห็ดใหญ่ขนาดนี้
ป๊าดเฮ็ดฟังนี้นี่แล้วก็
ที่อีกสาวเอ๊ะ
อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ยเฮ็ดอีหยังนี่
อื้อหือ
ขา ดอกหนึ่งเหรอ
สองดอกเลยเห็ดผึ้งเขาดง
โอ้ ยเพิ่งเข้าดง
มาแล้ว
หมานแล้วจ้ะ เอาละบัดทีนี้
มองนี่อีกสองดอก เป็นเห็ดผึ้ง
หัวเหนียว
เขาเนาะ
จ้ะเห็ดผึ้งเขาหัวเหนียว นี่จ้าอีกหมู่นึง อันนี้น่าจะขมเนาะ
จ้ะ โอ้โห คือว่ามีแค่ตรงนี้มองเห็น
อ้าว บ่
แมน
ทางพี่ก็มีหมานแล้วจ้า มันหมานนำกันเด้อรอลุ้นนำกันเด้อจ้าว่าสาวเอสิได้เฮ็ดหยังเนาะ
จ้ะเป็นไหมไหมเนาะสาวเอ๋
แม่นจ้ะ
อือหือ
ดอกใหญ่ๆอวบๆเลยจ้ะ
แม่นจ้ะ ป๊าดหัวดำจังซี่
หัวดำ
โอ้โห
ผู้ใดสิเห็น
แม่น งานหยาบแล้วสาวเอ๋
เป็นได้หลายอยู่บ่
เพิ่นได้อยู่น้อยนึงอยู่ เพิ่นเพิ่งเข้ามา
บ่
แม่นจ้ะ
มา เห็ดผึ้งเขากำ เพิ่นบ่เอาบ่เห็ดขม
โอ้ยสะโอนเนาะ
แม่นจ้ะ
พี่
นี่ก็เห็ดขมเอาสองดอกแล้วนี่ เห็ดผึ้งเขาน้อย เอาดอกนี้ก่ น่ะเห็นบ่ดอกน้อยๆเพิ่นก็มีอยู่
กำลังออกเนาะ
แม่นจ้ะ คันอีก2มื้อนี่น่าจะพอดีเนาะโดนแดดเนาะ
จ้ะ แม่น
ดอกน้อยๆ
อ่ะดอกไม้ดอกบาน
ในบ้าน
คือสิหายากแท้บัดนี้
แม่นจ้ะ
สีนี่กลมกลืนใช้เบิดไป
อู้ดอกหนึ่ง เห็นบ่
เลย
ดอกเพิ่นใหญ่
คือมีดอกเดียว
ขาใหญ่ดอกน้อย โอ้เพิ่นดีอยู่หกอีหลีตัวนี้
ลบ
อู้ยังเป็นเมีย
อีหลี
ดอก
เอ้า บ่เห็น
บ่เห็นคือกัน้
โอ ย
กำลังสิเก็บ กำลังสิเก็บ
สีก็กลมกลืนกลมกลืน
เพิ่นกำลังหัวน้อยอยู่
ดอกบานเพิ่นก็มี
แม่นจ้ะ นั่นนี่ไงดอกน้อย เขี่ยลง ค่ะ
เห็ดผึ้งนกยูงดอกสีแดง
หมาที่รถพานี่นี่ว่าใดเราหาอุ้ยสวยอ่ะ
โอ้โห ดอกนี้แม่ ป๊าด มันอีก เก็บมาใส่
อุ้ยจนเพิ่นบานแล้ว เดี๋ยวแต่เพิ่นสิเน่า อุ้ย ดอกน้อย ดอกน้อยเพิ่นพร้อม เอาบ่
เอาเลย
อันนี้ก็
ปาด
อันนั้นเพิ่นเข้าไปฟังพุ่น อู้ดอกนี้เพิ่นเหี่ยวแล้ว
บาด
อีพ่ออีแม่ข้อยเอ้ย เหมือนของแซ่บ
ไป
ไปเลยย่างไป
ดอกใหญ่ๆ
ย่างไปจ้ะ
โอ้โห ดอกนี้ โพดโพแท้
โอ้ยอีกสองดอกเนี่ย ป๊าดดอกนี้
เกินไป
คันหอยคันหยังเพิ่นมากินเนาะ
อุ้ย
อู้
ข้างหลัง
เอาใส่กระตาบ่ได้
ข้างหลัง
มีอีกสองดอกนะ
ข้างหลังอีกหนึ่งดอก
ไหน
นู่นน่ะดำๆเนี่ย
ไหน
นี่ไหม
โอ้เพิ่นอันนี้แล้ว
ได้บ่
เพิ่นเหี่ยวเพิ่นตายแล้ว
เหมือนไอ้นี่เนาะ
แม่นกำลังออก ผุ่นอยู่ในคูแล้วกันกับอันดอกน้อยๆงามๆนี่ซั่นติ
ปูเต็มคุป๊าด
เป็นคูแล้วว้ามีแต่อันเดียว
มีแต่เห็ดผึ้งไอ้นี่นะ
แม่นเห็ดผึ้งนกยูง
มันแล้ว
อืม
เนี่ยนี่ กินบ่นี่เนี่ยขมมั้ยนะกินบ่
ผม
จ้ามีรสขม
ผม
เคยแกงกินบ่
เฮ้ยผมจน
ขม <laughs> ขมจนหลับตาปีเลยนะ งามอยู่ จ้า ข้างหลังตรงไม้ เอาเลย อันนี้ตูมงาม เห็นปะ นี่ หลายตูมอยู่
แกงแซ่บๆ แกงกรึบๆ
แกงแซ่บๆเลยซ้ำนี่
แม่นจ้ะ
สีสวยนะ
แม่นจ้ะสีสวยเลย ดอกนี่แหมโอ้โห ใหญ่กว่าไม้ที่เพิ่นอยู่นำอีก
แม่น
ป๊าดขา หูยอวบมาก เบิ่งทุกคนความงาม ดอกนี้ สุดจึ้ง กำลังสวยๆกำลังออกจ้ะ
แม่น
พักแบบ น้ำก็ได้
ทั้งพี่ทั้งพี่ ระวังเหยียบนะ
เห็น อุ้ย
โอ้ยปีน้อยๆเต็มเลยไม่เห็ดอะไรนี่
เห็ดผึ้งดังแห เห็ดผึ้งขมดังแหอู้สวยแบบนี้แหละ โอ้โห
นู่นสาวเอ
ไหน
นู่นไง
นี่นะ
แมน
ไม่เห็น
ใกล้ไม้นี่
ไหน
โอ้มันน้อยอยู่ไม่เอาหรอก
อุ้ยเห็ดดังแหก็ออกวะ ดอกบักงามก็บ่เห็นเห็ด
มันอยู่หกเนาะ
แม่นจ้ะอู้
อุ้ยสวยแต่เอยกขึ้นสิ
ยมึงสิค่ะ
อือหือ
ดอกน้อยๆเพิ่นก็มี
นั่นไง
ไส
นั่นน่ะ เห็นบ่
ที่
ปุ่น แมน
อ๋อ อ๋อหัวหลุด
พี่อีก พี่อีก
เอาไว้ลุ้นเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวเฮ็ดลง โอ้ยว่าเพิ่นบ่มี
ผมโค้งรอเลยอ่ะ <laughs> เปิด
แม่นจ้ะ เพิ่นดักหัว ได้อยู่ได้อ้ยู่
อุ ย มาจากสเอ
มาจ้า
สรุปผลงานในวันนี้กันก่อน กลับบ้าน
จ้ะ ได้ เห็ดผึ้งนกยูงเนาะ
จ้ะ
ตอนเช้าก็ได้เห็ดผึ้งอัน ข้าวดง แล้วก็เห็ดผึ้งอัน ข้าวน้อย
จ้ะ
แล้วก็เห็ดผึ้งอีหยังรวมเห็ดผึ้งละเอ้าว่าง่ายๆซะ
<laughs> มี วันนี้ได้แต่เห็ดผึ้งเนาะ
จ้ะอันนี้ก็เปลี่ยนโซนมาอัน
เป็นไหม
บ้านคณะไอ
กะลิงวิก
เออจ้ะแม่น
เป็นเห็ดผึ้งไออะไรนะ
นกยูง
ขานกยูง วันนี้ก็ถือว่ามานี่เนาะ
จ้ะหมานี่จ้ะ
โอเคจ้าก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราสองคนกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ